ครั้งแรกในชีวิตของเยลลีถ่ายรูปกับพี่เบิร์ดธงชัย พี่ท็อปกับพี่ไทย แล้วก็มีพี่เบิ้มและเยลลี คือตอนแรกฟลุกเอานะคะพอดีว่ามีน้าเขาเขามีบริษัทใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่า male model ก็จะมีพี่เบิร์ดอะไรทุกคนเขาก็เอามาสัมภาษณ์ที่ดิฉัน และเยลลีก็ตามรถด้วยเป็นก็เห็นหน้าเยลลีบอกอุ้ยเข้ากันได้ ก็เลยเอาเยลลีมาถ่ายรูป แต่แต่งเยลลีเหมือนทอมนะคะ ก็เป็นเล่มแรก signature จริงๆเยลลีนี่คือปาก
Reach out, touch faith.
ก็บางคนก็จะบอกว่าท่าเดินจะไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ pose ก็จะมีของเยลลีด้วย I'm the old model <laughs> ยุค แปดสิบ <laughs> สมัยก่อนนี่คือ <laughs> ไม่มี ไม่มี retouch สมัยนั้นคือแฟชั่นจริงๆ ใช่ไหมคะ เราจะพูดถึงเรื่อง top model top model สมัยนี้มันไม่มีแล้ว สมัยนี้จะเป็นเยลลีคิดว่าจะเป็นยุคของดารา นักร้องนักแสดงมากกว่า ทุกครั้งที่มาเดินแบบหรือถ่ายแบบจะคิดถึงมากค่ะจะคิดถึงแบบว่าสมัยก่อนแล้วก็เราก็คุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่จะให้กลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่ไหวละ ค่ะวันนี้สนุกดีค่ะ สนุกมากก็จะได้เจอเพื่อนๆอีกเจอ รุ่นพี่ๆแล้วก็เจอรุ่นน้องก็สนุกดีค่ะมันทำให้เรามี memory กลับมาใหม่แต่ละฉากอะค่ะที่เคยผ่านแล้วก็มา remembrance อะไรเงี้ยสนุกดีค่ะเยลลี่คิดว่าที่อยากมากที่สุดก็คือเป็นแม่ เยลลี่ชอบตอนนี้มากค่ะ moment นี้เป็นอะไรที่ very cherishing แล้วก็สนุกค่ะ เยลลี่ก็ตอนนี้ก็เลยใช้ทุกเวลา ที่ให้เป็นแม่ที่ดีที่สุดนะคะ
Reach out and touch faith.
Moment แรกที่ทำงานจำได้ค่ะ ครั้งแรกที่ถ่ายแบบจำได้ว่าไปถ่ายในทุ่งหญ้า <laughs> ถ่าย outdoor เหมือนเป็นแบบนักเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกยังเป็นแบบเด็กๆอ่ะยังถ่ายแบบใสๆยังไม่ได้เป็นแฟชั่นจ๋าแต่พอได้ตำแหน่งเป็นนางงามปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มมาละแต่งตัวเป็น haute couture ใส่มงกุฎบ้าง หรือไม่ก็มีแหวกแนวที่ดูเป็นดราม่าดูเรื่องของ acting อะไรเข้ามา ซึ่งพอทำไปแล้วก็ติดใจ <laughs> ก็เลยเริ่มได้ชื่อว่าเป็นนางแบบที่ทำอะไรเยอะๆได้หรือทำแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซินดี้คิดว่าน่าจะได้ส่วนใหญ่แล้วจะได้โจทย์อะไรที่ยาก ชุดแปลกๆ ชุดใหญ่ๆ ชุดยากๆ carry ยากเนี่ยมักจะมาโดนที่เราไม่รู้ทำไมอ่ะชอบชอบอะไรที่ท้าทายอะไรที่ยากๆอ่ะเออเอามาเหอะเดี๋ยวจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายแบบมันจะ เข้าในเรื่องของ character เหมือนแบบลึกลงไปอีกที เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมามาช่วย เช่นเสื้อผ้า lighting แล้วก็บางทีมี prop prop อะไรอย่างเงี้ยเราเล่นได้แล้วก็สื่อสารกับช่างภาพ ถ้าเกิดมีคนซินดี้ไม่ชอบแบบเขามาบอก ชัดเจนว่าต้องท่านี้เอามือกี่องศาแล้วมันจะกลายเป็นว่าเรากดดันมาก แต่ถ้าเกิดเราแสดงให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราพอจะบอก feeling มาบอกธีมโดยรวม และซินดี้ขอออกแบบก่อน และช่วงหลังๆก็คือจะสบายละทีนี้มันแบบจูนกันเข้าแล้วแล้วก็จะสนุกกับการทำงาน คือซินดี้มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราดูดี เราออกกำลังกายซินดี้ดูแลตัวเองเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดี สุขภาพสำคัญที่สุดเลย ผลพลอยได้ก็คือมีรูปร่างที่ดีด้วยซินดี้กินอาหารที่มีประโยชน์ที่สดปรุงเองทุกอย่าง ออกกำลังกายเป็นประจำพยายามนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันต้องดูจาก inner ออกมา ถ้า inner เราแข็งแรง healthy ข้างนอกมันก็จะก็จะดูดีอะค่ะ ตอนนี้ซินดี้ก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง ตอนนี้ก็เริ่มทำอยู่ก็กำลังไปได้ดีอะค่ะ สุดท้ายแล้วก็เราคงจะไม่ได้อยู่หน้ากล้องตลอดเวลาเนาะ เราก็ต้องผลัดเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นบ้าง แต่ถ้าเกิดเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตก็คือมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสุขซินดี้ว่าอย่างอื่นมันก็มันก็ตามมา
จริงๆ เริ่มเป็นนางแบบเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เริ่มต้นเนี่ยจริงๆ เริ่มที่ออสเตรเลียก็ได้งาน เดินแบบเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็มีคนมาเยอะแยะ เราก็ไปเดินแบบงานแรกคือกลัวมากตื่นเต้นขาสั่นเกือบตกเวที <laughs> แต่ก็รอดมาได้ แล้วพองานนั้นผ่านไปก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ทำได้นี่ถึงแม้จะไม่ดี เอ๊ะเรายึดอาชีพนางแบบไหมสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่ง แวะมาหาคุณพ่อที่กรุงเทพก็คุณพ่อเนี่ยเผอิญเลขาของคุณพ่อรู้จักกับทางบก.ของนิตยสารล้านนาก็เลยได้ถ่ายปกล้านนาเป็นเล่มแรกเป็นงานในเมืองไทยค่ะก็พอมาคิดอีกทีเอ๊ะอยู่เมืองไทยถ้าทางเราจะรุ่งจะยึดเป็นอาชีพได้เพราะว่าคนไทยตอนนั้นตัวไม่สูงนางแบบไทยยังไม่สูงสักคนเงี้ยก็จากที่ถ่ายล้านนาเป็นเล่มแรกใช่ไหมคะก็มาเดินแบบงานพี่ป๋ององอาจนิรมนเป็นงานแรก แล้วหลังจากนั้นก็มีงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยคือดีไซเนอร์ก็แบบตื่นเต้นอุ้ยมีเด็กใหม่มาตัวสูงเชียวอะไรเงี้ยก็ได้เดิน finale มาตลอดชอบเดินแบบมากกว่ามันมีความรู้สึกมันมันเป็นตัวเรามากกว่ามีความรู้สึกพออยู่บนเวทีอ่ะมันสนุกที่ได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรีแล้วเราก็เดินไปตามความรู้สึกอย่างเงี้ยพอเลิกงานปุ๊บจะเห็นสมัยสมัยก่อนนะแบบคุณหญิงคุณนายอะไรที่มาดูแฟชั่นโชว์เขาจะกรูนเข้ามาหลังเวทีอุ้ยเอาชุดที่คาร่าเดินเอาชุดที่คาร่าเดินอยู่ไหนเร็ว <laughs> เนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจไงว่าเออเราเดินแล้วชุดดูดีแล้วเขาชอบค่ะก็ก็คิดว่าตัวเองเดินค่อนข้างดูสง่างามดูกรุยกรายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดินแบบเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คนจะชอบเรียกว่าตัวเองเป็นคนโพสท่าได้เยอะ จริงๆมันคงมีหลายเหตุการณ์หลายครั้งที่ถ่ายแบบหรือเดินแบบแล้วก็ประทับใจแต่ว่าพอถามตอนนี้ที่นึกออกก็คือไปถ่ายนิตยสารเพื่อนเดินทางที่ที่เมืองจีนแล้วเวลาไปถ่ายก็คือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการขออนุญาตนะคะเราก็ไปแบบเหมือนเป็น tourist มันก็มีเหตุการณ์ประเภทว่าเรากำลังถ่ายถ่ายก็มีคนใส่ชุดเหมือนทหารเงี้ยเขาก็มาคือเขาต้องการรู้ว่าเอ๊ะคุณถ่ายอะไรกันแน่ทำไมเหมือน tourist แต่ทำไมชุดคุณมันดูเยอะเกิน tourist กล้องคุณก็ดูดีเกินกล้องทั่วไปแล้วแบบเนี้ยพวกเราก็วิ่งหนีกันอะไรอย่างเงี้ยกลัวโดนจับกลัวเข้าคุกจีนคิดว่าตัวเองโชคดีเสมอที่ได้ได้เริ่มต้นจากอาชีพนางแบบนะคะเพราะว่ามันช่วยลดความขี้อายของตัวเองไปถ้าตัวเองยังเป็นเด็กขี้อายมากๆเหมือนเดิมเนี่ยนะคะคงจะทำอะไรในชีวิตไม่สำเร็จแน่เลยแต่ว่าอาชีพนางแบบมันเหมือนทำให้เราต้องออกไปเดินต้องออกไปเจอคนนู้นคนนี้ที่เราไม่รู้จักแล้วก็ต้องต้องเรียนรู้ที่จะเข้าสังคมเพราะว่าในสังคมแฟชั่นเนี่ยมีคนหลากหลายก็คือเรียนรู้ให้เราเข้ากับคนได้ค่ะ
อ๋อพี่เริ่มทำงานเป็นนางแบบตอนนั้นก็คงจะมัธยมปลายพอพอจบมหาวิทยาลัยมาก็ก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะแต่อยู่ในวงการแฟชั่นในฐานะเป็นช่างแต่งหน้าจุดเปลี่ยนจากการที่ได้เป็นนางแบบก็คือวันนั้นน่ะไปแต่งหน้าพวกนางแบบงานของคุณไข่สมชายแก้วทองและเสร็จแล้วนางแบบเขาไม่มาคนหนึ่งก็เลยหันมาถามเราบอกว่าม้าอยากเดินแบบไหมเราก็บอกอยากค่ะทันทีนี่บอกเอางั้นแต่งหน้าตัวเองก็เริ่มจากตรงนั้นของพี่ไข่เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยมีงานต่อมาเรื่อยๆเยอะมาก ความรู้สึกในวันนั้นรู้สึกหัวใจพองโตที่สุดในโลกเลยเพราะว่ามันใฝ่ฝันอยู่แล้วว่าอยากเป็นนางแบบ
It's a lot. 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 Like, like.
ทรงผมเลยพอดิฉันได้เข้ามาเสร็จปั๊บดิฉันก็จะเป็นทรงนี้นะตัดเป็นทรงอย่างนี้ทันทีเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ถ้าเราจะพูดถึงนางแบบสมัยก่อนก็จะต้องเป็นลักษณะของการแสดงออกวิธีการเดินแบบดราม่าดิฉันใส่เต็มที่ก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของดีไซเนอร์ ถ้าจะถามว่าในวงการแฟชั่นมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างตั้งแต่ตัวเองเป็นมาจนถึงบัดนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงของวิธีการ นำเสนอการเป็นนางแบบเป็นการ present เสื้อผ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆเลยทีเดียวก็อย่างที่นั้นบอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยมันเป็นลักษณะของเป็นดราม่านางแบบดูแล้วเนี่ยแตะต้องไม่ได้แล้วก็จะเห็นชัดเจนก็คือว่านางแบบทุกคนที่เป็นนางแบบในยุค แปดสิบ จะเป็นสตาร์นั่นก็คือว่าทุกคนมีเอกลักษณ์ชัดเจนมีความสวยชัดเจนหรือว่าถ้าไม่สวยก็ก็มีส่วนอื่นที่ชัดเจนของความเป็นนางแบบซึ่งต่างกันไหมในยุคปัจจุบันนี้นางแบบเนี่ย เปลี่ยนเป็นจากการเป็นสตาร์แตะต้องไม่ได้ก็กลายเป็นแตะต้องได้เสื้อผ้าที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นแบบว่ากลายเป็นเสื้อผ้าที่ให้เหมือนกับคล้ายๆจะลงมา street fashion ด้วยเหมือนกันได้อะไรบ้างจากการเป็นนางแบบได้บุคลิกภาพจนกระทั่งพี่ มีอาชีพเป็นผู้สอนบุคลิกภาพจนถึงทุกวันนี้ มีอะไรที่ยังไม่ทำและอยากทำ เป็นนายกรัฐมนตรีมั้ง <laughs>
อะไรเหรอ ความชอบ ความใฝ่ฝัน ตอนเด็กๆ ดูหนังสือ แล้วก็ชอบดูหน้าปกหนังสือ แล้วไม่เคยสังเกตตัวเองเลยว่าชอบวิเคราะห์วิธีการแต่งหน้าของหน้าปกหนังสือ ตอนหลังก็มาเจอเพื่อนที่เป็นช่างแต่งหน้า ก็เลยบอกอ๋อนั่นก็คือสิ่งที่เราชอบ มันก็เหมือนกับวงจรช่างแต่งหน้าที่บอกว่าเราเป็นเด็กแล้วก็ไปฝากเนื้อฝากตัวของผู้ใหญ่และผู้ใหญ่มีงานเยอะก็ให้เราเฝ้างาน ให้เฝ้างานที่หนึ่งงานที่สองงานที่สามพอต่อต่อไปมันก็รู้จักหรือมี connection แล้วก็บอกว่าเอออยากทำงานตรงนี้มันก็จะมีงานเข้ามา ตอนตอนใหม่ๆวันแรกๆเนี่ยเกร็งแน่ๆทุกคนเป็นหมด ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะแต่งหน้ายังไง ไม่รู้จะเอาสไตล์ไหน นอนไม่หลับเลยว่าไม่คิดสารพัดเลย แต่พอเพื่อนก็ก็เตือนว่าเอาแบบง่ายๆ basic basic อย่างนั้นเริ่มต้นจากตรงนั้นดีกว่านั่นแหละ สมัยก่อนเนี่ยต้องแต่งหน้าช้า สามชั่วโมงกว่าจะเสร็จหนึ่งหน้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องทุกอย่าง overdone หมดรองพื้นต้องหนา คิ้วต้องเข้มอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างต้องเนียบกริบหมด เพราะมันไม่มีระบบ Photoshop มันไม่มีคอมพิวเตอร์ retouch ทุกอย่างมันต้องผ่านมือเราสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่างแต่งหน้าหรือ makeup ที่ดีเนี่ยมันต้องมีมุมมองที่ใหม่ๆแปลกออกไปในขณะเดียวกัน การทำงานเราร่วมกับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพก็ดีหรือสไตลิสต์ก็ดีเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลหรือข้อคิดเห็นหรือคำสั่งจากบุคคลเหล่านั้นน่ะมาเข้าไปอยู่ในบวกในเนื้องานเราด้วย ไม่ใช่ว่าฉันพอใจฉันจะแต่งแบบนี้ หรือดาราคนนี้ ถูกใจฉันแต่งหน้าแบบนี้แล้วก็จะแต่งหน้าแต่งหน้าแบบเดิมอยู่ตลอดเวลาซ้ำซากอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ เราพยายามทำผู้หญิงคนหนึ่งให้เป็นผู้หญิงที่สวยขึ้น และพยายามจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามา และพี่ก็เป็นคนที่โชคดี อย่างเช่น ได้ทำปกหนังสือบาซาที่เป็นนางแบบคนไทย เล่มแรกพี่ก็ได้ผ่านมือพี่มาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเหมือนกัน ตอนเนี้ยความสุขก็คืออย่างเช่นวันนี้มีความสุขมาก ได้เจอเพื่อนเก่าๆ ได้เจอนางแบบรุ่นเก่าๆ ได้รื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ มันก็มีความสุข เหล่านี้มันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ ต่อให้พี่มีโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องเผชิญอยู่ ก็ตามแต่พี่ก็มีความสุข
ครั้งแรกที่เป็นนางแบบตอนนั้นอยู่ม หกเทอมปลายค่ะก็พอดีพี่สะใภ้อะค่ะพี่เขาเห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมั้งคะประกาศว่าแบบอยากได้นางแบบใหม่สิบคนนายแบบสิบคนเป็นงาน trendsetter ค่ะก็เลยลองส่งรูปเข้าไปให้ ผมชอบก็ชอบทั้งสองอย่างนะคะแต่ถ้าชอบมากกว่ากันเนี่ยให้เลือกก็คือชอบเดินแบบเดินแบบนี่มันมันมีสีสันในชีวิตเนี่ยมันท้าทายมันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไร เราต้องมีสติบนเวที บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบนางแบบง่ายจะตายก็แค่เดินออกมา แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ ทุกสายตาที่มองเราเป็นร้อยคู่เนี่ย เราจะทำยังไงให้เราดึงเขาให้อยู่กับเราได้ แล้วก็ present สิ่งที่เราจะนำเสนอได้ คงเป็น character แบบคงเป็นอะไรที่ elegant มั้งคะ ที่เขาบอกกันนะ บอกว่าหน้าเราดูแพง <laughs> คือแบบเครื่องเพชร หรือว่าเสื้อแบบ haute couture อะไรอย่างเงี้ย ก็จะส่วนใหญ่จะได้หมด ความประทับใจในงานสายนี้ ซึ่งเป็นงานสายเดียวที่อุ๋มทำจนถึงทุกวันนี้นะคะ อุ๋มมีความภูมิใจมากที่ได้ทำอาชีพนี้ แล้วก็ได้ใช้อาชีพนี้ในการถวายงานสมเด็จพระนางเจ้า แล้วก็ได้เดินหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เลยอะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพนี้ทำให้เรามาตรงนี้ได้อะภูมิใจในอาชีพตัวเองมาก แล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่ทำได้ จนถึงทุกวันนี้ ได้อะไรบ้างจากการเป็นนางแบบ ได้ทุกอย่างที่มีทุกวันนี้ค่ะ ได้เพื่อน ได้พี่ ได้คุณครู ได้สังคม ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ในวงการนี้เขาทำกัน ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆตรงนี้ค่ะ ตอนนี้อะค่ะก็เป็น personal shopper อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ แล้วก็หันมารับการแสดง แล้วก็เนี่ยสอนพวกเด็กประกวดไทยซุปเปอร์โมเดล ก็ได้เอาศาสตร์ที่ตัวเองได้รับมาเนี่ยแหละ ได้ความรู้จากครูมา เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดให้นางแบบรุ่นใหม่เขารู้บ้างว่าจริงๆแล้วเราอยู่อาชีพนี้มันต้องมีทักษะหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่เดินไปเดินมา มันมีเยอะแยะเลยค่ะ มันไม่ใช่อาชีพง่ายๆอย่างที่หลายๆคนคิด
ตอนนั้นก็อยู่มัธยมนะคะตอนปลายนะคะก็เจอคุณโอศิระคุณละเศรษฐศิริก็ชวนมาเดินแบบครั้งแรกคือของพิจิตาเอ่อไปเดินแบบครั้งแรกนะคะก็ เก้งก้างมากเลยอะจำได้ว่าเดินรู้สึกตัวเองเดินไม่ดีเลยพอเดินออกมาพี่เจี๊ยบก็จะเรียกว่าลูกกวางเพราะเดินเก้งก้างเหมือนลูกกวางเวลาถ่ายแบบสมัยก่อนก็ต้องแบบ มีการติดขนตาปลอมถึงสองสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยขนตาหนาเตอะคิ้วเป็นอีโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเอารูปตัวเองมาดูแล้วมันก็รู้สึกว่าเออนี่นะมันก็แตกต่างกันไปเราถูกเปลี่ยนไปทุกรูปแบบวันๆหนึ่งแล้วเปลี่ยนไปตลอดเวลาจนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหน้าเราคล้ายๆกับเหมือนผ้าใบอ่ะ มันเหมือนให้เขามาเพ้นแต่งเป็นแคนวาสอะไรเงี้ย ก็ก็รู้สึกว่าดีแล้วจะคิดว่า มันเป็น moment ที่ดีสำหรับเด็กสาวทำให้เรามีรู้จักในเรื่องแฟชั่นรสนิยมเราดีขึ้นจากการที่คลุกคลีในวงการแฟชั่นนะได้เห็นได้อะไรแล้วก็เป็นรากฐานกับหลายๆอย่างในเรื่องของทำธุรกิจก็เอามาใช้ได้แล้วคนในแฟชั่นที่ครีเอทีฟมากๆ นางแบบที่ดีอะคะคิดว่าคงต้องเข้าใจถึงงานนะว่างานในแต่ละงานนั้นๆเนี่ยเขาต้องการอะไร ต้องการให้เราเป็นยังไง เราก็คงจะต้อง present เสื้อผ้า แล้วก็ทำงานนั้นออกมาให้ได้ตรงตามคอนเซ็ปต์นั้นคนแฟชั่นชอบอะไรที่แปลกใหม่หวือหวาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำตัวเองให้แบบว่าเปลี่ยนแปลงปรับให้ได้จะว่านั้นก็คงอยู่ได้นาน ทำงานวันนี้อะคะก็โอ้โหดีมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนสมัยก่อนเลย รู้สึกเหมือนกลับบ้านเก่าเลยประมาณนี้ พี่ๆอย่างที่บอกเนี่ยพี่ลูกน้ำเนี่ยก็รู้จักกันมาตั้งแต่งานแรก job แรก พี่เล็กวาสนาก็ทำผมตั้งแต่ครั้งแรกวันนี้ แล้วก็อย่าง fashion editor เนี่ยคุณโกโก้เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะก็ความรู้สึกว่าเออสบายสบายแล้วก็ทำทำอะไรได้ไม่เครียด
ถ้าเริ่มจากการเป็นช่างแต่งหน้านะ เดิมทีพี่ทำงานอยู่ที่บริษัท International Cosmetic แต่ถามว่าในในตอนนั้นเลยจริง ๆ แล้วไม่ชอบ และตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องแต่งหน้าเลย กลับไปสนใจเรื่องการอยากจะเป็นดีไซเนอร์มากกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยไปเรียนออกแบบเสื้อผ้ากับอาจารย์แดงที่โรงเรียนก่อนสยาม แล้วก็จุดที่ทำให้เราเข้ามาสู่การเป็นช่างแต่งหน้าก็เลยมาจากการที่ลูกชายเขาก็คือคุณต้อมเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์เขาก็เลยบอกว่าไปถ่ายไหมไปแต่งหน้าให้นางแบบเขาหน่อยพอเขาชวนอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายก็เลยไปทำกับเขาแล้วพอไปทำแล้วนี่แหละเป็นจุดแรกที่ทำให้ก้าวเข้ามาในการเป็นอาชีพช่างแต่งหน้าถ้าเออก็สนุกดีอ๋อหนังสือเวลาออกมาหนึ่งเล่มที่เราซื้อมาอ่านเนี่ยอ๋อเขาถ่ายกันอย่างนี้นางแบบทำงานแบบนี้ช่างภาพแบบนี้ช่างผมแบบทำงานกันแบบนี้มันกลายเป็นสิ่งใหม่ที่เราตื่นเต้นมากแล้วเรารู้สึกว่าชอบทีนี้จุดที่มันทำให้ให้เราเข้ามาทำอย่างจริงจังตรงนี้ก็คือคนที่ให้โอกาสในเรื่องของแฟชั่นอย่างเต็มตัวก็คือต้องต้องบอกตอนนี้เลยต้องขอบคุณไว้เพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการสัมภาษณ์ก็จะต้องเอ่ยถึงก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลไม่รู้เขาถูกโชคชะตาอะไรเขาก็เลยบอกว่าไปทำแฟชั่นให้เขาไหมไปเป็นบอกอแฟชั่นพอเราได้โอกาสอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราทำแต่งหน้าด้วยแล้วก็เราก็ทำแฟชั่นด้วยเป็นการทำงานที่ควบคู่กันไปแต่ในขณะเดียวกันนี้สิ่งที่เราได้มาก็คือ sense ของแฟชั่นเอ่ยการทำงานในวงการนี้เอ่ยผู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มสะสมขึ้นมาแล้วก็เข้ามาทำโดยเต็มตัวการแต่งหน้าสมัยก่อนน่ะมันมันมันเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือจริงๆเนื่องจากมันไม่มีคอมพิวเตอร์สิ่งที่ดีคือและทำให้เราได้ประสบการณ์นั้นคือความละเอียดในการทำงาน โอ้อันเนี้ยที่สุดคิดว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกทุกวันนี้เด็กก็เก่งความคิดสร้างสรรค์ก็มีเด็กทุกคนมันผ่านการเรียนการสอนที่เด็กรู้จักคิดแล้วเด็กช่างแต่งหน้ารุ่นเด็กๆตอนนี้ก็ทุกคนแต่งหน้าได้ดีมากแต่งหน้าได้เก่งมากแล้วเราก็รู้สึก happy ที่เมืองไทยมีเด็กๆใน gen ใหม่เนี้ยสามารถแต่งหน้าได้ทัดเทียมกับเมืองนอก
I don't know where to go, 'cause I know where to go. Well, I know where not to go.
เกดเริ่มเป็นนางแบบเนี่ยหลังจากประกวดเวที Miss Thailand World พอเกดได้ตำแหน่งเนี่ยเกดก็เริ่มมาเป็นนางแบบเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินแฟชั่นโชว์ แฟชั่นโชว์แรกของเกดเนี่ยก็จะเป็นของพิสิทธิ์ Times N จริงๆแล้วอะตั้งใจอยากจะเป็นนางแบบตั้งแต่อยู่เมืองนอกค่ะ แล้วก็การที่จะเป็นนางแบบที่เมืองนอกตอนนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก ก็เลยคิดว่าเนี่ยอย่างนี้ลองมาเมืองไทยแล้วกัน มาสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ลองดู แล้วพอมาก็ ก็อยู่ยาวเลยค่ะ ยี่สิบสอง ปี ที่เป็น signature เหรอคะ น่าจะเป็นการเดินของเกดมั้งคะ เพราะว่า character ของเกดหรือการเดินเนี่ยมันค่อนข้างจะหลากหลาย อย่างยุคเกดอะค่ะ fashion week เนี่ยแต่ละโชว์เนี่ยมันจะเดินไม่เหมือนกัน อารมณ์ feeling มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เราเดินเราเดินแบบนี้เราจะได้ feedback จากคนดู พอเราเดินเนี่ยแล้วคนคนปรบมือให้ เชียร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกดี เราจะ feed จากอารมณ์ของคนดูได้ค่ะ ซึ่งอันนั้นมันอาจจะเป็น signature ของเกดค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของการถ่ายแบบคงจะเป็นปกนิตยสาร Millennium อะค่ะ นิตยสาร Image อะค่ะ เล่มนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเป็นประวัติศาสตร์ เพราะว่าขายภายในวันวันเดียวก็หมด เกดมีโอกาสได้ขึ้นปกอะค่ะ อันนั้นคือถือว่าประทับใจมาก ส่วนแฟชั่นล่ะคะ น่าจะเป็นครั้งแรกที่มี fashion week ในเมืองไทยอะค่ะ เป็นอะไรที่ฮือฮามาก เพราะว่าคนไทยยังไม่เคยเจอ ไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็ทั้งนางแบบตื่นเต้นทำสไตลิสต์คนมาดู โอ้โห เต็นท์แทบจะระเบิดนะคะ มันเหมือนกับว่า finally เมืองไทยแฟชั่นเนี่ยก้าวเข้าสู่ระดับอินเตอร์แล้วค่ะ
ตั้งแต่อายุ สิบสาม ค่ะ ก็คือเริ่มจากถ่ายโฆษณาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพวกดีไซเนอร์ขอไปถ่ายรูป ตอนที่ไปเรียนอังกฤษแล้วรู้สึกคิดถึงก็จะอยากกลับมาถ่าย ก็จะขอพ่อกลับมา summer ทุกทีมันก็คิดถึงงานนี้แล้วเราก็เลยเริ่มรู้ว่า เออเราชอบนะ มันเป็นงานที่ที่ที่เราคิดถึงตลอดเวลาเลย เวลาเดินแบบมีคนบอกหลายคนว่าเหมือนเดินแบบลอยๆอะค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> ก็มีเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะเป็นเอ่อมันจะเหมือนกับว่าเมื่อก่อนนี้เสื้อผ้าจะเยอะมากกว่านี้ ถ้าเป็นแฟชั่นโชว์หรือจะถ่ายแบบ บางทีมาเป็นแบบ ยี่สิบ ชุดเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็แฟชั่นโชว์ก็เดี๋ยวนี้ก็จะน้อยชุดละ ไม่เกิน สาม ชุดประมาณนี้นะคะ สมัยนี้นะเท่าที่แบบว่าเห็นเห็นมา ก็สมัยก่อนจะแบบ เจ็ดแปด ชุดอะ แฟชั่นโชว์ก็ต้องจำ pattern ที่แบบทุกทุกชุด pattern เปลี่ยนหมดจะไม่เหมือนเดิม
Wants is all she wants is. All.
ก็ไปไกลมากนะคะ และเด็กใหม่ๆก็เยอะขึ้น และไอเดียเขาก็ดีด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ก้าวไปไกลแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็สู้เขาได้อะไม่มีไม่มีข้อไหนที่จะสู้เขาไม่ได้เลย โชว์เราก็สวยเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ คนทำ choreographer เขาก็เก่ง มันดูเป็นฝรั่งมากขึ้น อืมก็เห็นว่ามันมันก็ต้องต้องพัฒนาไปอีกแน่นอนนะคะ
เอ่อเริ่มต้นถ่ายแบบตั้งแต่อายุ สิบสาม ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตอนอายุ สิบสาม เนี่ยค่ะ ผู้จัดการพิมพ์สมัยนั้น พี่จิตโมเดลลิ่งเขาก็ไปเจอในโรงเรียน แล้วก็ถามว่าอยากจะไปถ่ายโฆษณา เซเว่น อัพ หรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นปกนิตยสารดิฉัน
เดี๋ยวก่อนค่ะเซเว่นอัพเนี่ยชื่อแคมเปญว่า
ใส่ปิ้ง <laughs> บางคนที่แบบว่าอยู่ในรุ่นรุ่นพิมพ์อาจจะอาจจะจำได้นะคะแล้วก็ได้ได้ได้ถ่ายแบบเป็นครั้งแรก คือไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงคือเหมือนชอบอะแล้วก็ชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลย เมื่อก่อนนี้ของพิมพ์บางคนก็จะมองว่า เซ็กซี่ แต่ของพิมพ์ในการที่พิมพ์จำตัวเองกับงานของพิมพ์ทุกชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นรอยยิ้มหรือเป็นอะไรที่ค่อนข้างร่าเริง เพราะว่าเป็นคน hyper ทำอะไรก็จะไว โพสท่าก็จะไวหันชุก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 คือไว ช่างภาพต้องถ่ายให้ทัน ความสุขในชีวิตตอนนี้ก็อยู่กับสามี <laughs> สามีดูแลดีมาก แล้วก็เนี่ยคือความสุขเล็กๆน้อยๆเวลาเราทำงานเหนื่อยหรือเวลาเขาทำงานเหนื่อยเราก็จะมอบความสุขให้กันและกันโดยการอยู่ด้วยกันรักกัน วันนี้มีกองเชียร์ค่ะ วันนี้คุณสามีมาเพื่อนๆคุณสามีมามีกองเชียร์เป็นกำลังใจอย่างดี ก็เลยรู้สึกทำงานโดยอบอุ่น และอีกอย่างหนึ่งเราทำงานกับเพื่อนๆที่สนิทกันมาโตกันมาด้วยกันอย่างลูกเกดมาร์ตินพี่จอยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือเริ่มทำงานมาพร้อมๆกันสไตลิสต์ด้วยใช่มาพร้อมๆกันเลยโตมาด้วยกันในวงการนี้ ก็เลยรู้สึกดีใจอะค่ะได้มาร่วมงานกันครบเซต
Reach out, touch faith.
แน่นอนมันต้องเปลี่ยนไปตามยุคด้วย เพราะสมัยนั้นพิมเริ่มจริงๆ คือเริ่มเริ่มยุค แปดสิบ เสื้อผ้าแฟชั่นบ้านเรา มันก็ตามยุคไปมี shoulder pads มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอไปเรื่อยๆ เนี่ยวงการแฟชั่นไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน top ของเอเชีย จากเมื่อก่อนตอนที่พิมเริ่มเนี่ยจะเป็นฮ่องกงกับสิงคโปร์ ตอนนี้เราแซงฮ่องกงแซงสิงคโปร์ไปหมดแล้ว วงการแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างภาพเสื้อผ้าสไตลิสต์ ทุกอย่างอะค่ะ layout ของของนิตยสารเนี่ยคือชั้นนำของเอเชียไปแล้วอะค่ะ ซึ่งพิมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนในวงการ